Hi everyone, how are you today? Welcome to English class again. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ EP ที่ 2 บทที่ 1 นะคะ บทที่ 1 เรื่องเกี่ยวกับ My school EP ที่ 1 เราได้เรียนไปเกี่ยวกับคำศัพท์ใช่ไหมคะของบทที่ 1 วันนี้คุณครูก็จะมีเพลงมาฝากนะคะ ในการจำในการเอาไปแต่งประโยคนะคะ แล้วก็คำเหล่านี้คือคำบอกตำแหน่งนะคะ บอกตำแหน่งว่าอย่างเช่น ห้องเรียนเราอยู่ติดกับห้องสมุดนะคะ ห้องดนตรีอยู่ถัดไปจากห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการบอกตำแหน่งว่าห้องต่างๆ อยู่ตรงไหนนะคะวันนี้คุณครูก็จะมีเพลงมาฝากใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปร้องเพลง แต่ก่อนที่เราจะร้องเพลงเรามาทวนคำศัพท์คำบอกตำแหน่งกันสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ นักเรียนอ่านตามครูได้เลยนะคะอ่ะคำแรกนะคะคำบอกตำแหน่งเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า preposition นะคะ preposition แปลว่าบอกตำแหน่งนะคะอ่ะมาดูคำศัพท์ที่เราจะทวนกันของครั้งที่แล้วนะคะ in front of in front of แปลว่าข้างหน้า behind behind แปลว่าข้างหลัง opposite opposite ตรงกันข้าม between between ระหว่างกัน left left ซ้าย right right ขวา near near ใกล้ next to next to ถัดไปแล้วก็จะมีคำเพิ่มมาให้นักเรียนเป็นคำเพิ่มเป็นคำแถมให้สำหรับนักเรียนชั้นป .3 นะคะ ให้นักเรียนจำนิดนึงนะคะ in ใน on บน under ใต้ at ที่ by โดยหรือข้างๆ corner มุม ก็คือเป็นลักษณะเหมือนมุมถนนนะคะ above ข้างบน below ข้างล่าง ให้นักเรียนจำคำเหล่านี้ต่อไปคุณครูจะพาสอนร้องเพลงนะคะ ให้นักเรียนฟังก่อนแล้วค่อยร้องตามนะคะ In front of ข้างหน้านั่นไง ถ้า behind แปลว่าข้างหลัง opposite อีกครั้งคือตรงกันข้าม between คือระหว่างกัน left คือซ้าย right คือข้างขวา near คือใกล้ next to ถัดไป In ใน on บน under ใต้ at ที่ by โดย corner มุม above ข้างบน below ข้างล่าง อ่ะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ In front of ข้างหน้านั่นไง ถ้า behind แปลว่าข้างหลัง opposite อีกครั้งคือตรงกันข้าม between คือระหว่างกัน left คือซ้าย right คือข้างขวา near คือใกล้ next to ถัดไป In ใน on บน under ใต้ at ที่ by โดย corner มุม above ข้างบน below ข้างล่างอ่ะให้นักเรียนไปฝึกร้องเพลงมานะคะ ต่อไปคุณครูจะมาสอนนะคะ เกี่ยวกับการบอกตำแหน่งนะคะว่ามันเขียนยังไงนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างนะคะ ภาพนี้นะคะ ห้องเรียน อยู่ติดกับห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะอ่ะห้องเรียนภาษาอังกฤษก็คือ classroom นะคะ classroom อยู่ติดกับ อะไรเอ่ย ห้องคอมพิวเตอร์ ภาษาอังกฤษก็คือ computer room ทีนี้ เราจะบอกว่า computer จุดจุดจุด classroom จุดจุดจุด computer room ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะบอกเป็นภาษาอังกฤษยังไงนะคะอ่ะภาพแรก เป็น classroom ใช่ไหมคะ ห้องเรียน อยู่ ติดกับ หรือถัดไปใช่ไหมคะ ถัดไปก็เป็นห้อง คอมพิวเตอร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างนี้ได้ตามนี้นะคะ ห้องเรียนก็คือ the classroom the classroom ต่อไป อยู่ ก็คือ is ติดกับ ติดกับ หรือถัดไปก็คือคำว่า next to next to ต่อไป อยู่ถัดไปก็คือห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ The computer room computer room นี่นะคะ computer room เห็นไหมคะ ต่อไป ยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งรูปนะคะอันนี้คืออะไร เห็นไหมคะ Playground สนามเด็กเล่น อยู่ใกล้กับ library library ก็คือห้องสมุดใช่ไหมคะเราลองเขียนเป็นภาษาไทยเอาไว้ก่อนนะคะ สนามเด็กเล่น อยู่ใกล้กับอะไรคะ ห้องสมุดคำว่าใกล้ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า near เห็นไหมคะคำว่า near ที่อยู่ในวงเล็บที่อยู่ในกล่องสีเขียวนะคะเราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าสนามเด็กเล่นนะคะก็คือคำว่า playground the playground the playground อยู่คำนี้นะคะ is ต่อไปคำว่าใกล้นะคะก็คือคำนี้นะคะคำนี้ near อยู่ใกล้กับห้องสมุดนะคะ ก็คือคำว่า the library library จุดจบประโยคให้จุด full stop นะคะนี่คือตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนดูว่าการบอกตำแหน่งใช่ไหมคะว่าสถานที่อะไรอยู่ใกล้กับอะไรอยู่ติดกับอะไร ซึ่งเราจะต้องไปทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ก่อนนะคะ ไหนมีใครจำได้ไหมคะ ว่าห้องต่างๆ เรียกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไรบ้างจำอันนี้ได้ใช่ไหม classroom ห้องเรียน computer room ห้องคอมพิวเตอร์ library ห้องสมุด music room ห้องดนตรี playground สนามเด็กเล่น restroom หรือ toilet นะคะ ห้องน้ำ ห้องสุขาต่อไปคำบอกตำแหน่งใช่ไหมคะคำบอกตำแหน่งที่คุณครูให้นักเรียนร้องเพลงตามคุณครูนะคะเดี๋ยวเรามาทวนเพลงนะคะ ก่อนจากกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะมาค่ะ พร้อมกัน ชื่อเพลงว่า preposition คำบอกตำแหน่งนะคะ preposition Preposition คำบอกตำแหน่ง อ่ะ เรามาร้องเพลงก่อนจากกันหนึ่งรอบค่ะ In front of ข้างหน้านั่นไง ถ้า behind แปลว่า ข้างหลัง Opposite อีกครั้งคือตรงกันข้าม Between คือระหว่างกัน Left คือซ้าย Right คือข้างขวา Near คือใกล้ Next to ถัดไป In ใน On บน Under ใต้ At ที่ By โดย Corner มุม Above ข้างบน Below ข้างล่างอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนไปร้องเพลงนะคะ เหมือนที่คุณครูร้องให้ฟังเมื่อกี้เลยนะคะ ส่วนใครที่ร้องได้แล้วนะคะ ให้อัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์นะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าตัวเองร้องได้หรือเปล่านะคะ คุณครูฝากไว้สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ Goodbye.